ยน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย่างเข้าเส้นของปลายเดือนความยากจน <laughs> กำลังเข้ามาคืบคลานเข้ามา เออ ข้าวของแพงขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนจำนวนมากเนาะ ชีวิตของชนชั้นกลางที่ที่ เคย สุขสุขสบายเคยแบบ มีงานทำมีรายได้ใช่ไหมกลับกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยเงิน เงินเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดนะในชีวิต แต่มันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเนี่ยนะ มี มีทางเลือกมีทางไปอ่ะคนไม่มีเงินนี้มันมันทำให้ไอ้ความคิดมันตีบมันตันมัน มันมันหมดไร้จริงๆเนาะ แล้วก็สติ ไปไปมามาเนี่ยทำไมทุกคน ทุกคนถึงต้องเกิดมาอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่า เราต้องมีชีวิตโดยการหาเงินแล้วก็ใช้เงินในการดำรงชีวิตถ้าชีวิตปราศจากเงินไม่มีเงินติดกระเป๋าเนี่ยเราจะสูญเสียความเป็นมนุษย์สูญเสียความมั่นใจในการ จะออกไป เจอผู้คนหรืออะไรยังไง เนี่ย คือเมื่อก่อนเนี่ยคิดว่าเงินคือพระเจ้า แต่นับวันนับวันเนี่ย ความสำคัญของเงินนี่มัน มันเยอะมากเลยมันไม่ใช่ว่าเงินมันสำคัญนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เงินนะเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เงินเงินมันไม่ใช่พระเจ้าแล้วเงินมันเป็นพ่อพระเจ้าแล้ว นะเป็นพ่อพระเจ้าเลยคือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณมีเงินนะมันจะง่ายการมี มีอะไรนะ มีไลฟ์สไตล์มีวิถีชีวิตที่ที่ ดีๆอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรา ควรที่จะ หาวิธีที่จะสร้างมูลค่าสร้างเงินเพิ่มให้ได้มากๆเพราะว่าถ้าคุณอยู่ผมบอกแล้วถ้าคุณอยู่ในประเทศนี้เนี่ย คุณไม่มีเงินเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยมันมันจะยิ่ง ต่ำกว่าความเป็นจริง เพราะว่าอะไรโดยเฉพาะนะคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ย ความ ความอะไรความกดดันมันจะสูงโมเมนตัมมันจะสูงมากด้วยความที่ว่าเราเนี่ยนะแบกภาระของ ของความเป็นเป็นอะไร เป็นสัญลักษณ์ของ จะเรียกว่าอะไร คนที่หาเงินได้คนที่ รับผิดชอบครอบครัว เนาะแต่พอพอไม่สามารถที่จะหาเงินได้ไม่สามารถรับผิดชอบครอบครัวได้ไม่สามารถที่จะส่งเสียลูกหลานนะให้ได้เรียนหนังสือได้หรือแม้กระทั่งจะหาอาหารให้ลูกหลานได้รับประทานได้อิ่มท้องได้ ได้พาไปเที่ยวได้อะไรเนี่ยมัน มันกลับกลายเป็นว่าเราเนี่ยต้องมาดูถูกตัวเองนะลดคุณค่าความเป็นตัว ความเชื่อมั่นในตัวเอง นะมันเพราะฉะนั้นทุกท่านนะ พยายามพยายาม อดทนแล้วก็หาหนทางที่จะสร้างรายได้ให้ตัวเองมากขึ้นนะครับ เนาะมีสติอ่ะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการข่มขืนที่มัน มันสะพรึงกลัวมากเลยน่าสะพรึงกลัวยังไงก็คือว่า กลับกลายเป็นว่า กรณีที่ นักการเมืองนะหนุ่มเป็นลูกชายของ นักการเมืองที่ทรงอิทธิพลนะพรรคการเมืองที่ยาวนานที่สุดในประเทศนี้เนี่ยนะ เป็นถึงรองหัวหน้าพรรคเนี่ยได้ มีพฤติกรรมเป็น นักอะไรนะเป็นเป็น ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนที่เสพติดเซ็กหรือเปล่าเสพติดไอการการ มีเพศสัมพันธ์หรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นคนที่มีพอเราวิเคราะห์นะเราดูเขาเป็นคนที่มีความสุขนะกับการที่ได้ใช้กำลัง กดขี่ขืนใจ คนที่อ่อนแอกว่า แล้วและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่า เขาใช้ความที่มีมี สถานะทางสังคมที่สูงกว่านะกด แล้วก็ใช้ อำนาจของเงินอำนาจของของพ่อเขาอำนาจของอะไรที่หลายๆสิ่งหลายอย่างที่ ที่มันเข้าข่ายที่บอกว่าคนรวยทำอะไรไม่ผิดเนี่ยมัน มันเหมือนละครเหมือนดราม่าเลยนะใช่ไหมใช่พอนั้นเสร็จวันนี้เราก็ได้ค้นพบความจริงว่า ความจริงชีวิตของเรามันยิ่งกว่าละครแต่ทีนี้เราเราก็มาดูเนี่ย ว่าในเรื่องของจิตวิทยาในเรื่องของศีลธรรมนะจิตวิทยาเนี่ยมันมันบอกเราว่าการกระทำของ ลูก คุณสุภชัยเนี่ย นะ คุณคุณปริญเนี่ย มันมันเป็นการกระทำที่คนใน ใน ในพรรค ในพรรคไอ้ ประชาธิปัตย์เนี่ย เชื่อว่า หลายๆคนรู้ background รู้ว่า เขามีพฤติกรรมที่ชอบ ชอบทำการอย่างเงี้ยมันมันคล้ายๆเห็นไหมมันคล้ายๆโยงกันไปถึงเรื่องของแตงโม ใช่ไหมแตงโมก็จะเกือบใช่ไหมก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ย ถูกล่อลวงไปโดยคนที่รู้จัก เพื่อที่จะให้ไปพบกับใครคนหนึ่งใช่ไหม แต่ทีนี้ นะมันพฤติกรรมผมผม ผมอยากจะบอกว่าไอ้พฤติกรรมของผู้มีอำนาจที่ใช้อำนาจในการ ข่มขืนกระทำชำเรานะ มัน ในประเทศนี้มันมีเยอะ นะครับโดยเฉพาะนะ มันเป็นความรู้สึกของนักล่า นะอย่างคุณปริญญ์เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นนักล่า นะการข่มขืนเหยื่อได้แล้วก็ทำให้เหยื่อเนี่ยยอมจำนนตกอยู่ภายใต้ อิทธิพลของความ หวาดกลัวนะความ ความ ความคือนอกเหนือจากเหยื่อนะจะรู้สึกหวาดกลัวแล้วยังรู้สึกว่าไม่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ไง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันเลยคือความรู้สึกของเหยื่อไงที่ต้องถูกกระทำแต่ในความรู้สึกของคนที่เป็นนักล่าเป็นจอมข่มขืนเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าถ้าเรื่อง การเก็บสแปร์เก็บสกอร์ของเขาเนี่ยนะมันมันจะเป็นความภาคภูมิใจ คือ เป็นที่รู้กันว่า ในกลุ่มคนที่สนิทชิดเชื้อกันนะนะที่เขามีนิสัยคล้ายๆกันเนี่ย นะ คือเขาจะจะเหมือนกับว่าเป็นการสร้าง สร้างไอ้ไอ้เขาเรียกว่าสร้าง ความเป็นที่ยอมรับในกลุ่ม ถ้าใครเนี่ยสามารถจะทำเรื่องอย่างนี้ได้มาก ก็จะได้รับการยกย่องนะได้รับเออ มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ กลุ่มลับ นะของชาย เห็นไหม คือแล้วแล้วในพรรคนั้นน่ะ นอกจากจะมีสมาชิกในพรรคหลายคนนะที่เคยตกเป็นเหยื่อ การถูกลุกไอ้ harassment เนี่ยก็คือคุกคามทางเพศนี่ยังมีอีกหลายคนนะที่ปิดปากเงียบ ใช่ไหมปิดปากเงียบกับการกระทำของของนายปริญเนี่ย แล้วคุณดูสิว่า เอ่อ มันมันมีความรู้สึกที่บอกว่าหลายๆคนเนี่ย ชื่นชอบกับการกระทำ ใช่ไหม การกระทำที่บอกว่าเออมันสมควรที่จะทำอย่างนั้นว่าเพราะว่า แหมเป็นผู้ชายอ่ะนะมันก็ต้องมีเมียเยอะๆนะต้องได้ ต้องได้ผู้หญิงเยอะๆนะซึ่งซึ่งมันเป็นทัศนคติมันเป็นความเชื่อผิดๆกับการที่คุณใช้กำลังหรือว่าใช้ อำนาจใช้นะในการที่จะ ล่วงละเมิดและกระทำชำเราอ่ะ คือเคสต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการใช้ความรุนแรงนะในการบังคับขืนใจ นะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ยเป็น พวก นอกกฎหมายอยู่เหนือกฎหมายกฎหมายทำอะไรไม่ถึง คือหนึ่งก็คือว่าเหยื่อที่ถูกกระทำเนี่ยไม่สามารถที่จะแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับเขาได้ สองก็คือว่าความคิดที่ว่าในเมื่อเสียก็เสียไปก็ยอมรับเงิน เพราะว่าถ้าเหยื่อฮึกฮักอะไรเนี่ยนะ นายคนนี้นะเขาก็จะหาจุดอ่อนหาจุดอ่อนในการ เอาใช้เงินนะแก้ปัญหาก็คือเอาเงินนะฟาดหัว ใช่ไหม พอนั่นเสร็จมันก็เลยกลับกลายเป็นว่ายิ่งเขาทำแบบนี้ กับ หลายๆรายหลายๆไปคือทำครั้งแรกเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกหวาดกลัวรู้สึกนั่นไปแต่พอทำแล้วมันมันไม่ถูกลงโทษอ่ะพอไม่ถูกลงโทษมันก็เออคนที่หนึ่งไปเออคนที่สองพอทำไปทำไปเรื่อยๆมันรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความเป็นพระเจ้าอ่ะมันมีอำนาจเหนือใช่ไหมคือความเป็นนักล่าของเขาเนี่ย คือเขาได้ทำอยู่บ่อยๆทำบ่อยๆเนี่ยมันเลยทำให้เขาบอกว่าเขามีเขี้ยวเล็บไงเออเขามีอำนาจและโดยที่ เขามีพรรคการเมืองหนุนหลังเนี่ยนะ ใช่ไหมว่าเออเฮ้ยเป็นถึงรองหัวหน้าพรรคใหญ่อย่างเงี้ยพอทำอะไรไปเจ้าหน้าที่ก็ไม่ไม่กล้าที่จะไปนั่นเพราะว่าเกรงใจว่าเออเฮ้ยเป็นถึงรองหัวหน้าพรรคนะแล้วมีพ่อเป็นถึงอดีตรองนายกนะแล้วเป็นถึง เอ่ออะไรนะตำแหน่งใหญ่โตในองค์การค้าโลกอย่างเงี้ยซึ่งโอ้โหเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยแต่เราถามว่า ผู้ชายระดับที่เข้าไปนั่งอยู่ในในคณะบริหารพรรคการเมืองใหญ่ๆเนี่ย ใช่ไหมเขา เขาดูดูแบบโอ้โหน่าเป็น อะไรอ่ะถ้าถ้าจะเรียกกันจริงๆก็คือว่าเป็นบุคคลที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่คนธรรมดาสามัญไม่สามารถจะจับต้องสัมผัสได้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกเขาพูดเขาบอกว่าการที่เขาสมสู่กับผู้หญิงพวกนี้นะมันเป็นการเรียกว่าโปรดสัตว์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น พวกผู้หญิงพวกนั้นนะคงต้องสำนึกถึงบุญคุณที่เขาได้ นะ ได้ อะไรนะลดตัวนะโอ้ คือหลายๆคนรู้ว่ามันเป็นเรื่องผิดผิดศีลธรรม คุณธรรมศีลธรรมแล้วก็ เป็นเรื่องที่ว่า กระทำเหนือกฎหมายใช่ไหมแต่ด้วยความที่เขาคิดว่าเขาเป็นบุคคลที่ อยู่เหนือมาตรฐานของกฎหมายของสังคมเนี่ยมันก็เลย เกิดความลำเอียงเกิดคติที่ว่าไฮโซไง ในความเป็นไฮโซมันเลยทำให้ เอาง่ายๆคุณคิดว่าเหยื่อเนี่ยไปแจ้งความ แล้วคดีมันจะดำเนินไหมถ้าไปแจ้งเองถ้าไม่มีทนายความ คุณคิดคุณคิดว่ามันจะ ทิศทางของคดีมันจะไปยังไงเออแล้วท้ายที่สุดเนี่ยความอัปยศอดสูที่เหยื่อได้รับเนี่ย ผมว่านอกเหนือจากการที่ถูก ตายทั้งเป็นแล้วนะกับการที่ว่าว่ามาถูกสังคมถูกสื่อมวลชนถูกไอ้ไฮยีน่าอะไรเนี่ยมันลุมแบบโอ้ เห็นแล้วแบบเราเรามองภาพออกใช่ไหมว่า คุณค่าของผู้หญิงที่โดนกระทำโดนเนี่ยมัน คือ เรียนตามตรงไปว่าผม ผมนับถือในน้ำใจของของ น้องนัทนะน้องนัทที่ เป็นกำลังใจให้ภรรยาน้องแอนนาเนี่ยนะมามามาเผยมาตีแผ่ นะยอมรับคือไอ้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยนะ ถ้าเรามีใครที่ อยู่เคียงข้างแล้วก็ เป็นที่พักพิงให้กำลังใจมัน มัน มันยิ่งใหญ่อะมันทำให้เราเรารู้สึกว่าเรา เรายังมีมีคุณค่านะที่ที่ ไม่รู้นะคือด้วยความที่ว่าผมเคยถูก จับเป็นตัวประกันที่โซมาเลีย เคยเนาะเป็นเฉลยเป็นอะไรเนี่ย คุณค่าในชีวิตความฝันความหวังมันมันไม่มีมันหายไปหมดแล้วแล้ววันที่เราได้รับการช่วยเหลือเรากลับมามีชีวิตเป็นปกติเนี่ย เลยเลยคิดว่าสิ่งนี้มันมันเหมือนกับว่าการเกิดใหม่ครั้งที่สามอ่ะเพราะหลายๆคนเนี่ยเขามี second chance ใช่ไหมโอกาสที่สองเนี่ยแต่แต่ชีวิตผมเนี่ยผมมี ผมเป็นแมวเก้าชีวิตนะแล้วตอนนี้ผมใช้ชีวิตไปสี่ชีวิตแล้วผมยังเหลืออีกห้าชีวิตไง ชีวิตพวกท่านเนี่ยเป็นแมวกี่ชีวิตแต่แต่ผมเนี่ยแมวเก้าชีวิตใช้ไปแล้วสี่ชีวิตอ่า คือ เออ เอามาสรุปนะมาสรุปที่ว่าอ่า เอ่อในสื่อออนไลน์นะจากหนังสือ Bangkok Today นะซึ่ง เฮียมาร์คพิทบูเขาได้ไปเป็น หนึ่งในหนึ่งในผู้บริหารนะเขาได้ ทำสกู๊ปเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังเลยว่าณเวลานี้เนี่ย คดีข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศของ คุณปริญญ์พานิชภักดิ์เนี่ย มี มีอะไรนะมีเหยื่อผู้ถูกกระทำนะ ผู้ถูกกระทำถึงสิบสี่ราย ผู้หญิงสิบสี่คนมีใครบ้างนะครับเดี๋ยวจะมา มาขยี้ให้ฟังว่ามันเหตุการณ์เนี่ย ที่เขาออกมาเปิดเผยออกมาออกมา อ่า ออกมาให้ข้อมูลกับสังคมมันเริ่มมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผ่านมาสิบห้าปี เหตุการณ์มันเกิดจากผู้หญิงคนแรกอายุสี่สิบสามปี โดนลวนลาม โดนหลอกให้ขึ้นไปที่ออฟฟิศ อืมนะเมื่อปีห้าสิบแล้วก็ถัดมาถัดมา ก็เป็น ผู้หญิง อายุสามสิบเอ็ดปี นะครับเหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้หญิงอายุสามสิบเอ็ดปี โดนล่อลวงให้ขึ้นไปในคอนบนคอนโดอีกละแล้วก็ข่มขืนได้สำเร็จ จากนั้น ก็มีอ่ะมันมีก่อนหน้านั้นปีห้าสิบปีห้าสิบแล้วไปปีห้าเจ็ดปีห้าเจ็ดเนี่ยมีหญิงสาวเนี่ยนะโดนข่มขืน อ่านี่แหละเป็นปฐมเหตุก็คือเมื่อปีห้าเจ็ด ปีที่มีการปฏิวัติ ลองคิดดูนะไทม์ไลน์ เกิดเหตุการณ์ครั้งนั้น พรรค นี้พรรคการเมืองนี้นะอ่ะเป็นพรรคที่สนับสนุน ทหารสนับสนุนคสช.ในการปฏิวัติ แล้ว คุณเห็นไหมว่ามันมีความเชื่อมโยงในเรื่องของอำนาจและก็การที่ใช้อำนาจเนี่ยนะอ้าง อ้างถึงอำนาจที่เขาได้รับที่เขามีเนี่ย มันทำให้เหยื่อหวาดกลัว ปีห้าเจ็ดเนี่ยหญิงสาวโดนข่มขืนถูกหลอกไปที่พักที่ ที่นายปริญเนี่ยอ้างว่าเป็นสำนักงานนะครับ แล้วมาแจ้งความดำเนินคดีเมื่อวันที่ สิบหก หรือ สิบแปด สิบแปด เมษายน หกห้า นี่เองนะครับ และ พอนั่นเสร็จก็มาเป็นปี ห้าแปด ใช่ไหมปี ห้าแปด นี่เป็นเคสที่สามที่ผู้หญิงอายุ สามสิบเอ็ด ปีโดนข่มขืน เนื่องจากว่าถูกล่อลวงให้ขึ้นไปคอนโดนะ แล้วก็นายปริญญ์ก็ใช้กำลังในการข่มขืนใช่ไหมคือเคสแรกปี ห้าสิบ เนี่ยแค่ลวนลาม เพราะว่าทำไม่สำเร็จ แต่พอมาปี ห้าเจ็ด เนี่ย ทำสำเร็จ พอทำสำเร็จเนี่ยเขาก็เกิดความฮึกเหิม เขาก็ทำ นะ ก็ ก็ข่มขืนในปี ห้าแปด ต่อ พอนั่นเสร็จก็มา ปี ห้าเก้า เนี่ย มีสองเคส เออปี ห้าเก้า มี หญิงสาวข่มขืน โดยถูกวางยา นะโดยถูกวางยาหลอกให้ดื่มแอลกอฮอล์อ่าคดีนี้แจ้งความเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนเช่นเดียวกันอ่าแล้วมีอีกรายหนึ่งอ่า โดนข่มขืนแต่ หญิงสาวเหยื่อ ให้การว่า นายปริญ ใช้นิ้ว ใช้นิ้ว กระทำการล่วงละเมิดทางเพศ ก็คือว่าก็เข้ามาแจ้งความในวันที่ สิบแปด เหมือนกัน สิบแปด เมษายนเช่นเดียวกัน แล้วพอปี ห้าเก้า ผ่านไปปี หกสิบ นายปริญเนี่ย ไปที่อังกฤษ ก็ได้เกิดวีรกรรมนะ หลอกหญิงสาวคนไทยนะที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ไปลวนลาม เหตุการณ์เกิดที่อังกฤษปี หกสิบ เหตุการณ์เกิดที่อังกฤษนะหลอกไปทานอาหาร แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าไปไปที่ร้านอาหาร อ พอปี หกสิบ แล้วเป็นยังไงต่อ ปี หกสิบ ผ่านไป ปี หก หกสาม หกสาม ผู้หญิงที่ถูกข่มขืนนี่อายุลดลง หรือ เฮ้ยปี หกสิบ เนี่ยผู้หญิงที่ถูกข่มขืนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแต่ปี หกสาม เนี่ยผู้ที่ถูก โอ้มันมีทั้งข่มขืนทั้งลวนลามคือถ้ารายไหนเนี่ยหนีออกไปได้ก็จะเป็นแค่ลวนลามแต่ถ้ารายไหนเนี่ยหนีไม่ได้หนีไม่พ้นก็จะถูกแค่ ก็จะถูกแค่ข่มขืน <laughs> โอ้ โอ้ คือมันมีทั้งลวนลามทั้งข่มขืนเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไปแจ้งความวันที่ สิบแปดก็คือเพิ่งจะมาแจ้งความกันช่วงอาทิตย์สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เออนะ ที่เชียงใหม่อดีตนะวิทยากรนักการลงทุนโดนหลอก ให้ไปที่โรงแรมว่ามีการจัดสัมมนาอ่าเห็นไหม อ่าอันนี้โดนล่อลวงแต่ กระทำการข่มขืนไม่สำเร็จเหยื่อหนีออกมาได้อ่าแล้วก็ ปีหกสามอ่าปีหกสาม อ่าหญิงอายุยี่สิบหกนะ โดนข่มขืน เพราะถูกล่อลวงไปร้านอาหารคุยเรื่องธุรกิจนะแต่ เจ้าทุกข์ไม่ประสงค์จะแจ้งความเพราะ ได้รับเงินอืมได้รับเงิน อ่า แล้วปี หกสอง เด็กนักศึกษานะนักศึกษาฝึกงานนะ ถูกลวนลามขณะที่ไปส่งที่รถไฟ บี ที เอส ตอนที่ถูกลวนลามเนี่ยน้องเขาอายุสิบเจ็ดปี นะเมื่อปีหกสอง ปัจจุบันเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ไปร้องทุกข์ ให้กล่าวโทษนายปริญญ์ แล้วที่ราชบุรี นี่ก็เป็นทีมงานของพรรค ไปหาเสียง โดนอนาจารในการจัดเลี้ยงพรรค ที่เพชรบุรีโดนอนาจารเนี่ย หมายความว่าไม่ได้โดนข่มขืนใช่ไหม เพียงแต่ว่ายังไม่ได้สอดใส่ คือ ไอ้คดีอย่างนี้มัน เนี่ยตอนนี้นี่สิบสี่รายละ สิบสี่รายและมีผู้เข้าแจ้งความดำเนินคดีก็ สิบสามรายเพราะว่ารายที่เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบหกเนี่ยไม่ประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดี อืม น่ากลัวไหมกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น คือไอ้เคสเนี่ย มันคือเรื่องของผู้ชาย ข่มขืนผู้หญิง แต่ มันก็ยังมีเรื่องของ ผู้ชาย ข่มขืนผู้ชาย หรือแม้กระทั่งผู้หญิง บังคับขืนใจผู้ชาย คือ ไอ้ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สังคมเขาเขา เขารู้ แต่เขาไม่กล้าที่จะเปิดเผย คุณเห็นไหมว่า ผู้ชายข่มขืนผู้ชายเนี่ยถ้าหัวหน้างานนะมันมันจะเกิดขึ้นในระบบราชการซะส่วนใหญ่ นะที่ผู้ชายข่มขืนผู้ชาย ถ้าจะหัวหน้า มีความรสนิยมนะที่ชอบเพศเดียวกันเนี่ย ใช่ไหม เรื่องนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ผมเชื่อว่าอีกไม่นานมันก็จะเกิดขึ้น เพื่อเป็นบรรทัดฐานในสังคมแต่ตราบใดที่สังคมไทยเรายังเป็นสังคม ผู้สูงอายุที่ที่ สังคมอำนาจนิยมอะนะ มันก็ยังต้องใช้เวลาอีกมากมายที่เหยื่อเนี่ยจะต้อง เก็บความทุกข์ ความ เจ็บปวดเอาไว้ในใน แล้วพบกันใหม่เนาะวันนี้ก็ มามามา มาลองขยายดูแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ